เอาครับเราจะซ่อมเสร็จนะครับตอนนี้ผมได้ ตั้งเข็มน้ำมันเอาไว้ให้มันสูงสุดนะฮะ เข็มน้ำมันตอนนี้ขึ้นมาสูงสุดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้มันเป็นน้ำมัน หมดถังนะครับ น้ำมันหมดถัง นะครับตอนนี้เข็มน้ำมันลงแล้วนะ ลงมาเรื่อยๆนะครับก็ น้ำมันจะต้องหมดถังแล้วจะต้องมีขึ้นไฟเตือน นะฮะ ลงมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะต้องขึ้นไฟเตือนนะครับ ขึ้นไฟเตือนแล้วนะครับ โอเคอันนี้ผมจะเซตให้น้ำ กลับขึ้นไปนะฮะ นะตอนนี้เข็มขึ้นไปแล้วนะครับ ตอนนี้ขึ้นไปแล้วนะฮะเดี๋ยวให้มันลงมาอีก ให้มันลงอีกนะฮะ โอเคนะครับ ก็น่าจะใช้งานได้ ครบถ้วนปกตินะฮะสำหรับไมล์ตัวนี้ โอเคครับ